สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินข้าวที่บ้าน วันนี้เราจะมาทำเมนูต้มมะระกระดูกหมู ทำยังไงให้ไม่ขม เชิญรับชมเลยนะครับ เรามาดูส่วนผสมกันนะครับ มะระ เจ็ดร้อย กรัม ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ ขูดเยื่อด้านในสีขาวออกให้หมดด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ผมใช้เกลือพอกแล้วก็แช่ไว้ประมาณ ห้า นาทีนะ จากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ เพื่อลดความขมครับผม ซี่โครงหมู สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ล้างทำความสะอาดด้วยเกลือให้เรียบร้อยนะครับ เห็ดหอม อันนี้ใส่ตามความชอบเลยนะครับ เป็นเห็ดหอมแห้งนะ แช่น้ำล้างทำความสะอาดสัก สองสาม น้ำนะครับ จากนั้นก็แช่ด้วยน้ำสะอาดนะครับ ผักกาดดอง ผมใช้เป็นผักกาดดองกระป๋องนะครับ สะดวกดี น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัมครับ ซุปก้อน หนึ่งก้อนครับ ใช้เป็นซุปหมูหรือซุปไก่ก็ได้นะครับ สามเกลอ รากผักชี กระเทียม พริกไทยดำ อันนี้ผมทำทิ้งเอาไว้แล้วก็แช่ฟรีซเอาไว้นะครับ ก็สะดวกดีครับ สามารถนำมาใช้ได้เลย เครื่องปรุงครับ เกลือป่น หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ เราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เริ่มจากต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ ใช้น้ำประมาณ สองพันสองร้อย มิลลิลิตร นะครับ ใส่เกลือลงไปเลยนะครับ จากนั้นใส่ซี่โครงหมูลงไปเลยครับผมใส่ซี่โครงหมูแล้วต้มน้ำต่อให้เดือดนะครับ เราจะต้มน้ำให้เดือดด้วยไฟแรงนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็จะลดไฟลงเป็นไฟกลางนะ พอน้ำเริ่มเดือดเนี่ยเราจะลดไฟลงนะครับ ให้เหลือเป็นไฟกลางนะครับ ใช้ไฟกลางต้มให้น้ำร้อนไล่เอาคราบไขมันและสิ่งสกปรกออกจากซี่โครงหมูนะครับ ให้เขาเดือดไปสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะช้อนฟองกัน สังเกตว่าจะมีฟองออกมาพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ช้อนฟองเหล่านี้ออกให้หมดนะครับ น้ำซุปของเราจะได้ใสนะครับ ช้อนเอาคราบไขมันออกด้วยนะครับ พอช้อนฟองเสร็จแล้วเราก็จะใส่สามเกลอลงไปเลยนะครับ สามเกลอนี่ปริมาณประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นใส่ซุปก้อนตามลงไปเลยครับ น้ำตาลทราย มะระ ใส่เห็ดหอม ใส่ลงไปทั้งน้ำเลยนะครับ เป็นน้ำสะอาดละ แช่ไว้ แล้วก็ใส่ผักกาดดองลงไปเลยครับ ซีอิ๊วขาว จากนั้นต้มต่อให้เดือดครับ ตรงนี้เร่งเป็นไฟแรงนะครับ เพื่อให้น้ำเดือดขึ้นมา เราจะต้มแบบเปิดฝานะครับ เพื่อให้น้ำซุปของเราใสนะ พอน้ำเริ่มเดือดเนี่ยเราลดไฟลงนะครับ ใช้ไฟกลางนะ ค่อยๆตุ๋นให้มะระสุกขึ้นมาครับ ใช้ไฟกลางตุ๋นมะระให้สุก ระหว่างที่น้ำเดือดเนี่ย ถ้าสังเกตเห็นฟองก็ทยอยช้อนขึ้นมานะครับ น้ำซุปเราจะได้ใสนะ ตุ๋นไปจนกว่ามะระจะสุกนะครับ ต้มต่อมาได้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ก็มะระเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวจะชิมรสชาตินะครับ ระวังร้อนนะ อืม รสชาติกลมกล่อมดีครับ เค็มอ่อนๆ แล้วก็มีความขมนิดๆของมะระ แล้วก็มีกลิ่นของมะระเป็นเอกลักษณ์อ่อนๆนะครับ รสชาติกลมกล่อมดีมากครับ อันนี้เดี๋ยวจะต้มต่ออีกสักประมาณ ห้า นาที หรือถ้าใครชอบให้เนื้อของซี่โครงหมูเนี่ยมีความอ่อนนุ่มนะ ก็จะตุ๋นต่อไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ก็ตุ๋นถ้าจะให้ซี่โครงหมูอ่อนนุ่มเนี่ยก็ตุ๋นไปสักอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีก็น่าจะใช้ได้ละนะครับ มะระของเราสุกดีแล้วนะครับ ปิดแก๊สได้เลยครับผม ตักเสิร์ฟกัน จัดลงจานนะครับ โรยพริกไทยนิดนึง เพิ่มความหอม เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ต้มมะระกระดูกหมู ใส่ผักกาดดอง แล้วก็เห็ดหอม รสชาติกลมกล่อม ลองไปทำทานดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ